ในตอนนี้เป็นการเรียนรู้นะครับจัดการอาการหน้ามันของตัวแบบนะครับ ในการถ่ายภาพในสตูดิโอเนี่ยบางที makeup artist ก็ไม่ได้เติมแป้งให้แบบตลอดเวลานะครับ ปัญหาจึงตกอยู่ที่คนนะครับคนบันทึกภาพอย่างเราเรานี่แหละ และการรีทัชเองก็เป็นปัญหาต่อเนื่องตามมานะครับ ผมจะทำให้คุณ เห็นถึงไอเดียในการไปจัดการต่อ ดังนั้นการยกตัวอย่างให้คุณเห็นเนี่ยจะเป็นการยกตัวอย่างอย่างง่ายๆ ก็คือความมันที่จมูก ซึ่งผมก็ไม่ได้ลบส่วนของหน้าผากให้คุณดูหรอก เพราะว่า มันมีความซับซ้อนของพื้นที่นะครับเนี่ยซึ่งคุณก็ไปจริงๆ คุณก็ไปทำเองเอาเองก็ได้ แต่ตรงจมูกเนี่ยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างง่ายนะครับ มันคงไม่มีแบบคนไหนเอาอย่างนี้มาติดหน้าทุกคนนะ <laughs> เอาล่ะดูผมจะใช้งานให้คุณดู วิธีการใช้งานนะครับ ลดหน้ามันเนี่ยเราจะใช้ patch tool นะครับ พอเราเลือก patch tool แล้วนะครับ ก็ใช้โหมด normal ละกัน ไม่ใช่โหมด addition นะครับ โหมดเพิ่มอะไรเงี้ย อันนี้ลบ โหมด อันนี้เป็น intersect นะครับ ใช้โหมด patch เป็น normal นะครับ แล้วก็เลือกตัว patch source นะครับ from destination เพราะว่า patch เนี่ยจะเป็นการคัดเลือกพื้นที่ปัญหาแล้วเอาอะไรมาแทนวิธีการใช้งานของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะเริ่มนะโดยการเพิ่ม ตัวสำเนา layer ซ้ำขึ้นมาก่อน โดยการกด Ctrl J ใน Windows หรือว่า Command J ใน Mac นะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ Patch Tool นะครับ ลากการใช้งานก็เหมือน Lasso Tool ทั่วไป ซึ่งพอผมได้พื้นที่ที่ มีปัญหาแล้วเนี่ย วิธีการใช้งานคือเราต้องคลิกค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ลากว่าจะเอาส่วนไหนมาแทน ซึ่งแน่นอนแหละมันต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่มีไฮไลท์ครับ หน้ามันเนี่ยนะครับ มันมีไฮไลท์เกิดขึ้นสะท้อนใช่ไหมล่ะนะครับ ทีนี้พอได้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าไอ้พื้นที่ที่ ผมแทนเข้าไปครับ มันมีความทึบมากเกินไป เราก็ต้อง fade มันนะครับ fade ก็คือลดความแรงของเอฟเฟกในการซ้อนทับลงนะครับ โดยการกด key Control นะครับ Control Shift F ใน Windows หรือว่า Command Shift F ใน Mac นะครับ จะมีตัว option เพิ่มขึ้นมา ก็คือในการ fade effect พอได้เงี้ยนะครับ กด มันจะขึ้น fade opacity นะครับ แล้วก็ลดตรงนี้ลง ผลลัพธ์มันก็จะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิด fade ตัวเอฟเฟกแล้วมันยังมีความทึบอยู่ ซึ่งอันนี้คือหลังทำและอันนี้คือก่อนทำเห็นไหมฮะ สังเกตว่าไฮไลท์มันหายไปเลยอะ่ะ คุณก็ไปลด opacity ใน layer ด้านบนที่คุณทำซ้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจนกว่าไฮไลท์จะกลับขึ้นมาเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปขั้นตอนให้ฟังอีกทีก็แล้วกันหนึ่งผมจะ duplicate layer ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทำการเลือกส่วนที่มีปัญหาทั้งหมด สมมติว่าผมจะเอาทั้งสันจมูกนี่เลยก็แล้วกัน แล้วผมก็ใช้ ตัว patch tool นะครับ ลากพื้นที่ที่ไม่ได้มีปัญหาเพื่อเอามาซ้อนทับด้วยโหมด normal ผมก็จะได้พื้นที่อ่ะสมมุติว่ามันโอเคแล้วกันเพียงแต่ว่าการซ้อนทับมันไม่สมบูรณ์ในครั้งแรกหรอกนะครับ แล้วผมก็ต้อง fade ก่อนโดยการกด Ctrl Shift F นะครับใน Windows หรือว่า Command Shift F ใน Mac มันจะขึ้นว่า fade อย่างนี้นะเห็นไหม ผมก็ fade ให้มันพอดูได้นะครับ และสุดท้ายผมก็ไปปรับค่า opacity อีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าผลลัพธ์มันยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ไฮไลท์ในจมูกกลับขึ้นมา แล้วคุณดู before after นะ เห็นไหมครับ before นี่ after ซึ่งได้ผลดีนะ แล้วก็ลองนำไอเดียนี้ไปประยุกต์ใช้กันนะครับ